สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับคุณครู อ่ากมลรัตน์นะคะ แล้วก็คุณครู
สุดีพรภูฟั่วค่ะ
ค่ะ มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยที่สอง ชีวิตพืชนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณครูบุ๋มคะ
ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นนะคะต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืชค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปรู้ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เรามารู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ทดลองและอธิบาย น้ำ แสง อากาศ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช และการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ตัวชี้วัดมีสองข้อนะคะ นักเรียน
อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะมาดูพืชที่เจริญเติบโตบนพื้นดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นหนึ่งนะคะ ต้นมะม่วง
อ่า
สอง ต้นมะพร้าว
ค่ะ
สาม ต้นแอปเปิ้ล สี่ ต้นกุหลาบ ห้า ผักคะน้านะคะ
ค่ะ
คุณครูบุ๋มคะอ่าถ้าเราจะ มองไปรอบๆหมู่บ้านเราเนี่ย หรือว่ารอบข้างๆบ้านเรา ยกตัวอย่างให้ดูได้ให้ฟังได้ไหมคะว่า มีต้นอะไรอีก
ค่ะ ต้นไม้ที่เกิดบนพื้นดินใช่ไหมครูสุโอ้มันมีเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
นักเรียนมองออกไปนอกบ้านเจอหมดเลยนะคะ แต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อ่าเป็นต้นมะยมได้ไหมคะครูสุ
ได้ค่ะ
อ่าต้นมะยม
ต้นกล้วยได้ไหมคะ
ต้นกล้วยได้ค่ะ ต้นกล้วยนะคะ เจริญบนพื้นดินเหมือนกันนะคะ อ่ะ
อ่าต่อไป
แล้วมีต้นไม้อื่นนะคะครูสุที่ไม่ได้เกิดบนพื้นดิน
มีค่ะ
อ่า
อ่า เรามาดูนะคะ ยกตัวอย่าง พืชที่เจริญบนต้นไม้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง กล้วยไม้
อ้าวกล้วยไม้
สอง ต้นกาฝากนะคะ อ่า สองชนิดนี้จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ โดยใช้ราก เกาะบนต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็จะดูดสารอาหาร
อืม
แร่ธาตุน้ำจากต้นไม้ใหญ่เลย
อืม
เพื่อ เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงลำต้นใบดอกของตนเองนะคะ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้ดินใช่ไหมครูสุอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าพืชสองชนิดนี้ก็จะตายก็ต่อเมื่อ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่แห้ง เพราะว่าต้นไม้ใหญ่แห้งแล้วก็จะไม่มีแร่ธาตุให้
ก็ ค่ะ
สองชนิดนี้ดูดไงคะครูบุ๋มคะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะคุณบูคุณครูบุ๋มจะยกตัวอย่างลำดับการเจริญเติบโตของต้นถั่วนะคะนักเรียน นักเรียนมีเมล็ดนะคะเราลองดูว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้เนี่ย มันจะมีขั้นตอนยังไงนะคะ ลำดับแรกเริ่มแรกนะคะนักเรียนนำเมล็ดนะคะเมล็ดอะไรก็ได้แต่อันนี้คุณครูจะยกเป็นเมล็ดถั่วนะคะยกตัวอย่างเป็นเมล็ดถั่วนำไปใส่ไว้ในดินนะคะเมื่อเรารดน้ำนะคะได้น้ำได้รับแสง รดน้ำนะคะแล้วก็ได้รับแสงเต็มที่ต้นถั่วนะคะก็จะค่อยๆมีรากนะคะงอกออกมานะคะคุณสุเนี่ยงอกออกมาเป็นต้นเล็กๆ
ค่ะ
พอเวลาผ่านไปสัก สัปดาห์นะคะต้นถั่วก็จะค่อยๆเริ่มมีใบขึ้นมานะคะแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมีฝักออกลูกให้เราได้กินนะคะแล้วเราก็สามารถนำเมล็ดมาเพาะต่อได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้นะคะก่อนที่มันจะมาเป็นแบบนี้มันมีปัจจัยใช่ไหมคะคุณสุเนาะอ่ามีปัจจัยทำไมถึงถึงงอกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะและให้คุณสุอธิบายเนาะ
อ่ามาดูนะคะ ปัจจัย ปัจจัยต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพืชนะคะอย่างที่หนึ่งเลยก็คืออะไรคะ น้ำ
อ้าวนะ
น้ำ ช่วยในการสร้างอาหารของพืชและยังช่วยละลายธาตุเพื่อให้รากนี้ดูดและลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆอย่างเช่นลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงดอกจนเกิดผลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ต้องค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ปัจจัยที่สองใช่ไหมคะ ปัจจัยที่สองนี้ก็คือแน่นอนนะคะที่ขาดไม่ได้เลยแสงแสงก็มีความสำคัญต่อพืชมากเลยนะคะคุณสุเพราะว่าแสงเนี่ย
ค่ะ
พืชจะนำแสงไปไปใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะ อ่ะปัจจัยที่สามนะคะ
อ่าปัจจัยที่สามก็คืออากาศนะคะ พืชต้องการก๊าซออกซิเจนในการหายใจและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับสร้างอาหารในตัวของมันเอง พืชจะหายใจทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะครูบุ๋มจะไม่มีการหยุดหายใจนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกสบายเนาะคุณสุเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าปัจจัยที่สี่นะคะนักเรียนก็คือดินนั่นเองนะคะดินเนี่ยเมื่อกี้ก็คุณครูพูดแล้วว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพืชใช่ไหมคะพืชเจริญเติบโตมาจากดิน เขาก็จะมี คือรากนะคะก็จะดูดธาตุอาหารจากดินเพราะฉะนั้นดินเนี่ยถ้าดินดีพืชก็เจริญเติบโตดีใช่ไหมคุณสุ
ใช่ค่ะ
ถ้าดินไม่ดีพืชของเราก็จะไม่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นดินนะคะสำคัญนะคะต่อไปปัจจัยที่ห้านะคะ อุณหภูมิอ่าอุณหภูมินี่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเหมือนกัน ทำไมล่ะนะคะพืชบางชนิดเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิที่สูง ร้อนนะคะก็คือยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็น ต้นกระบองเพชรนักเรียนเคยเห็นไหมคะชอบขึ้นในทะเลทราย ที่มีอากาศร้อนมากซึ่งต้นไม้อื่นเนี่ยขึ้นไม่ได้นะคะ หรือต้นไม้ที่ขึ้นในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆถึงกับมีหิมะเลยนะคะนักเรียนก็คือเช่น เนี่ยต้นสนนะคะจะขึ้นในหิมะบ้านเราไม่มีนะคะต้นสนนะคะอ่าต่อไปนะคะ อ่าคุณครูจะสรุปนะคะเดี๋ยวให้ครูสุสรุปดีกว่าเนาะว่าปัจจัยนะคะ
อ่ะ ปัจจัยต่อการดำรงชีวิตของพืชและการเจริญเติบโตมีทั้งหมดห้าอย่างนะคะที่คุณครูอธิบายไป
มีกี่อย่างนะครูสุ ห้าอย่างห้าอย่างค่ะ อ่า
หนึ่ง น้ำ
ค่ะ
สอง แสง สาม อากาศ สี่ ดิน
ค่ะ
และ ห้า อุณหภูมิค่ะ
ค่ะอันนี้นักเรียนจำให้ได้นะคะปัจจัยมีห้าอย่างนะคะทีนี้ถ้าเราอยากให้พืชเราเจริญเติบโตสวยงามเราต้องมีการ
อ่า
ดูแลรักษาใช่ไหมคะอ่าวิธี
ใช่ค่ะ อ่าวิธีการดูแลรักษาพืชนะคะอย่างที่หนึ่งเลยก็คือการพรวนดินการพรวนดินนี้ช่วยให้ดินร่วนซุยอากาศและน้ำผ่านได้ง่ายนะคะคุณครูบุ๋ม
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อรากจะได้ดูดซึมแร่ธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยง
ค่ะ ง่ายใช่ไหมคะอ่า
ง่ายและเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะต้องมีการพรวนดินนะคะต่อไปไปดูวิธีที่สองค่ะวิธีที่สองนี้แน่นอนต้องมีศัตรูพืชใช่ไหมครูสุเพราะปลูกอะไรไปเนี่ยชอบมีหนอนแมลงมารบกวนนะคะนักเรียนก็ต้องคอยดูแลแล้วก็กำจัดออกไปนะคะหรือไม่ก็วัชพืชวัชพืชคืออะไรครูสุ
ใช่ค่ะ ค่ะ หญ้านั่นเองค่ะ
อ๋อหญ้านะคะวัชพืชคือสิ่งที่เราไม่ต้องการเราต้องถอนมันทิ้งใช่ไหมคะเพื่อไม่งั้นมันไปแย่งอาหารของพืชเรานะคะทำให้พืชเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่โตนะคะหรือว่าโตเนาะโตได้ช้านะคะต้องถอนหญ้าออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่สามนะคะก็คือการใส่ปุ๋ยใช่ไหมครูสุ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยบ้างเป็นครั้งคราวนะคะเพื่อให้ต้นไม้ได้รับแร่แร่ธาตุนะคะธาตุอาหารนะคะจากปุ๋ยทีนี้ครบทั้งสามองค์ประกอบแล้วพืชของเราก็จะเจริญงอกงามแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ คุณครูบุ๋มกับคุณครูสุ จะมาสาธิตการปลูกต้นหอมให้กับนักเรียนดูซึ่งเป็นวิธีง่ายๆนะคะนักเรียนใช้อุปกรณ์ที่เรามีในครัว ในบ้านเราเองนะคะนักเรียนก็ทำได้เดี๋ยวลองตั้งใจดูครูบุ๋มกับครูสุทำให้ดูนะคะวันนี้เดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรครูสุ
อ่ะ อ่ะอุปกรณ์แรกนะคะ
อ่ะ
หนึ่งสิ่งที่เราเตรียมมาก็คือ หอมแดงนะคะหอมแดงนี้เราสามารถหาได้ที่ไหนคะครูบุ๋ม
หอมแด ง ในครัวค่ะ
ในครัวถ้าไม่มีหอมแดงสามารถใช้อะไรได้บ้างคะ
อ่า กระเทียมค่ะอะไรก็ได้ลูกที่มันแห้งๆนะคะ
กระเทียมก็ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้อันง่ายๆ
ต่อไป มีด
อ่ามีด
สองถุงมือ
ถุงมือนะคะ
สามตะกร้า
ตะกร้าสังเกตอ่าอ่าสี่
สี่ อ่ะสี่ก็จะเป็นดิน
ดินนะคะ
ดินที่จะใช้ปลูกนะคะ
อ่า
ห้าก็จะเป็นน้ำที่เรา
ค่ะ
ไว้รดเวลาเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะ
อ่ะ
สังเกต
อ่ะสังเกตตะกร้านะคะคุณครูบุ๋มคะทำไมคุณครูบุ๋มเลือกตะกร้าแบบนี้มาเอ่ย
ตะกร้าเนาะอ่า ตะกร้าอันนี้นักเรียนมองรู้ไหมตะกร้าขนมจีน อ่ะก็คือเป็นสิ่งที่หาง่ายในครัวเรานะคะนักเรียนในบ้านเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะมีถ้านักเรียนไม่ใช้ตะกร้าแบบนี้ใช้เป็นกระถางดำก็ได้เนาะคุณสุเนาะอ่า
ได้ค่ะ
ขอให้มันมีข้างล่างนะคะนักเรียนมีรูให้น้ำมันระบายออกได้
ใช่ค่ะ
แค่นี้เราก็จะสามารถนำมาเพาะปลูกได้แล้วนะคะอ่ะอันนี้เป็นตะกร้า
อ่ะโอเคค่ะทีนี้ของครูขอใส่ถุงมือแป๊บนึง
นะคะ อ่ะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณสุใส่ถุงมือนิดนึงอ่ะขั้นแรกนะคะนักเรียนก็ อาจจะมีถุงพลาสติกแบบนี้ใส่ไว้หน่อยนะลูกเพื่อป้องกันแต่ว่าถุงนี้ต้องเจาะรูนิดนึงนะคะเพื่อให้น้ำมันระบายออกได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณ
อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราจะมาเตรียมหอมก่อน
ค่ะ
หอมแดงขั้นตอนนี้นักเรียนสามารถที่จะให้ผู้ปกครองช่วยได้โดยเรานำหอมแดงมานะคะ เรามาหั่นตรงปลายออกนะคะหั่นตรงปลายออก
ต้องหั่นใช่ไหมครูสุอ่าต้องตัดนะคะนักเรียน
ค่ะ หั่นตรงปลายออกนะคะตัดออกแบบนี้นะคะแต่ไม่ตั้งตัดเยอะนะคะทำไมถึงต้องตัดคะคุณครูบุ๋มคะ
ค่ะ เราตัดนิดนึงนะคะลูกเพื่อให้ว่า
อ่าตัดนิดนึง
มันจะแตกยอดแทงขึ้นมาได้ดีนะคะตรงนี้นะคะลำต้นมันจะโผล่ขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะตรงที่ตรงที่เราตัดนะคะ
อ่ะครูบุ๋มอ่ะคุณครูบุ๋มหั่นแล้วนะคะต่อไป
อ่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวให้ครูสุเอาดินใส่ไปในกระถางของเรานะคะ
อธิบาย อ่า อ่าขั้นตอนการเตรียมดินนะคะเราก็นำดินลงมาใส่เลยใส่เยอะไหมคะคุณครูบุ๋มคะ
ใส่พอประมาณนะคะครูสุใส่พอประมาณไม่ต้องล้นมากนะคะ
อ๋อ ใส่ให้เต็มหรือว่าแค่ เศษสามส่วนสี่คะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
และไม่ต้องกดแน่นนะคะอ่า
ค่ะ
ระหว่างที่รอครูสุอ่าใส่ดินนะคะ
อ่ะตอนนี้ เราเตรียมดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะคุณครูบุ๋มคะ
เดี๋ยวครูสุเติมดินอีกนิดนึงอ่าโอเคค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น หอมแดงนะคะที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะโดยการเฉือนข้างบนตัดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ครูสุปลูกให้ดูเลยอ่ะ
ขั้นตอนแรกทำยังไงคะครูบุ๋ม
อ่า
อ่าเจาะให้มันเป็นรูก่อนใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าใส่เข้าไป
กดเบาๆนะคะ ค่ะ พอทำได้ไหมคะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนดูแล้วนักเรียนไปลองทำดูนะคะ ค่ะง่ายมากเลยค่ะนำหอมนะคะ ใส่ลงไปในดิน นะคะแล้วก็ปลูกให้มันห่างกันนิดนึงนะคะนักเรียนไม่ต้องชิดมากนะคะ อ่า อันนี้คุณครูหมดแล้วนะคะอ่ะคุณครูสุก็ปลูกหอมลงไปแล้วครบแล้วอ่านักเรียนมองนะคะ
โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ แล้วเหลืออะไรคะครูสุ
อ่ะเราปลูกเสร็จแล้วสิ่งปัจจัยสำคัญก็คืออะไรคะ
อ่า น้ำค่ะน้ำ
น้ำอ่ะน้ำยังไงคะครูบุ๋มถ้าเราไม่มีน้ำถ้าเราไม่มี
อ่ะการรดน้ำนะคะนักเรียนคุณครูก็ประยุกต์ใช้ นี่เลยขวดน้ำนะคะที่เรามีอยู่นะคะเราเจาะดูที่ฝาให้มันเหมือนฝักบัวเลยค่ะนักเรียนอ่าคุณครู เราลองลดให้ดูนะคะนี่นะคะอ่า ประมาณนี้นะคะลดพอประมาณไม่ต้องลดเยอะนะคะลดให้พอดีชุ่มนะคะการลดน้ำนี่เราต้องลดกี่ครั้งคะครูสุ
สองครั้งค่ะ
ค่ะสองครั้งก็พอเนาะ
คือตอน ค่ะตอนเช้าและก็ตอน เย็นนะคะ
เย็นนะคะแล้วเอาไปตั้งไว้อันนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะเราเพิ่งปลูกใหม่ๆให้นักเรียนไปตั้งไว้ในที่ร่มเนาะยังไม่ต้องไปตั้งกลางแดดนะคะ
ตั้งกลางแดด ตั้งกลางแดดยังไม่ได้เหรอคะครูบุ๋ม
อย่างอย่างถ้าตั้งกลาง
ทำไมอะคะ
พืชยังอ่อนแออยู่ค่ะถ้าได้รับแสงมากอาจจะตายได้นะคะนักเรียน
ค่ะ
เราตั้งไว้ในที่ร่มรำไรก่อนแล้วก็รดน้ำเช้าเย็น
อ่ะ
แล้วพอ เราปลูกไปแล้วนะคะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราจะ
มีตัวอย่างให้ดูค่ะ
มีตัวอย่างให้ดูนะคะมีตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
อันนั้นนะคะต้นหอมที่ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะงอกขึ้นมานิดนึงเห็นไหมคะตรงที่เราตัดเฉือนไว้นะคะจะมีใบงอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือนักเรียนทำถูกต้องแล้วนะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วถ้าผ่านไปสองสัปดาห์เป็นไงโอ้โหเริ่มเห็นต้นหอมสวยขึ้นมาแล้วนะคะฝีมือของเราเองแล้วทีนี้ทานได้หรือยังคะสองสัปดาห์
ก็จะเริ่มยาวใช่ค่ะ ยังไม่ได้ค่ะเพราะยังถือว่าเล็กอยู่ค่ะ
ยังเนาะยังยังเล็กอยู่เลยจะรดน้ำต่อไปอีกนะคะนักเรียนจนกระทั่งต้นหอม
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
หนึ่งเดือนเป็นไงคะ
หนึ่งเดือนเราก็จะสามารถ
อ่าสวยงาม
เด็ดใบไปทำกินได้เลยค่ะประกอบอาหารได้เลย
ค่ะ สังเกตว่าอันนี้คือต้นหอมที่พร้อมรับประทานใช่ไหมครูสุเนาะขายในตลาดนะคะก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะนำใบไปทำอาหารได้อ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อาหารที่เราเอาไปทำเนี่ย ใส่อะไรดีอะครูสุถึงจะอร่อยต้นหอมเนี่ย
อ่า สิ่งที่เด็กๆกินบ่อยๆมากก็คือไข่เจียว
อ๋อ
ใส่ในไข่เจียวก็ได้นะคะคุณครูบุ๋ม
ค่ะ อ่ะ นี่ไข่เจียว
ใช่ก็จะเป็นไข่เจียวทรงเครื่องเลย
ไข่เจียวใส่ต้นหอมเนาะอ่า
ได้หอมด้วย
หน้าตาน่ากินมากเลย
อ่าใส่ในลาบหมูได้ไหมคะครูบุ๋ม
อ๋อถูกต้องค่ะลาบหมูค่ะอันนี้ก็ชอบมากเลยค่ะลาบหมูนะคะ อ่า
มันก็จะมีกลิ่นหอมของหอมออกมาค่ะ
ใช่ใช่ใช่นักเรียนก็แค่นี้เนาะนักเรียนก็จะได้
ค่ะ
อ่ ปลูกต้นหอมเสร็จแล้วก็สามารถนำไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ประกอบอาหารให้หนูๆทานได้นะคะ
ค่ะ
ก็ช่วยคุณแม่ประหยัดนะคะ ต้นทุนในการใช้จ่ายนะคะแค่นี้ก็เป็นไงคะครูสุเก่งมากเลยเนาะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะคะเดี๋ยวนักเรียน
เยี่ยมมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ดูคุณครูเสร็จแล้วลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ ช่วยถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะว่าขึ้นแค่ไหนแล้วเราเอามาเอามา
ใช่
อะไรนะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะคะ
แบ่งปัน ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะครูบุ๋มกับครูสุเนาะก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นักเรียนเจอกับครูบุ๋มครูสุคลิปหน้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ